ตัดผมรองทรงให้เป็นเรื่องง่าย อธิบายขั้นตอนการทำงานแบบละเอียด ดูคลิปนี้จบสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ สวัสดีครับพบกับช่างศรบาร์เบอร์ วันนี้มาแบ่งปันเทคนิคนะครับในการทำงานตัดผมรองทรง ขั้นตอนแรกนะครับ ช่างศรจะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับวางหวีใหญ่นะครับให้แนบเลยแนบกับหนังศีรษะแล้วงัดซีวีออกมา ด้านหลังใบหูนะครับให้วาง สี่สิบห้า องศาตั้งหวีขึ้นไป บนใบหูนะครับให้วางในลักษณะแบบนี้ ด้านหลังก็เช่นกันครับ ให้วางหวี สี่สิบห้า องศา แล้วใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ ค่อยๆเดินตามสันหวี ด้านขวาก็เช่นกันครับ ตั้งหวีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ วางให้แนบเลยนะครับ แล้วงัดหวีออกมาเล็กน้อย ใช้ปัตเตอร์เลียนค่อยๆเดินตามสันหวี กดใบหูลงนะครับ แล้วค่อยเดินกับปัตเตอร์เลียนนะครับ ให้มีความสัมพันธ์กัน ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเปิดทรงด้วยหวีใหญ่แล้วนะครับ รอบศีรษะ ให้เรานะครับใส่ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ปรับฟันนะครับ ปรับฟันลงให้หมดเลยนะครับ หนึ่งล็อก สองล็อกนะครับ สามล็อก ปรับลงให้หมดเลยนะครับ แล้วสะบัดขึ้นไปเชื่อมกับกรอบทรงนะครับ ให้มองระหว่างตีนผมแล้วก็กรอบทรงนะครับ ให้เราสะบัดเชื่อมประมาณครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับ ปรับฟันลงให้สุด และสะบัดเชื่อม ส่วนตีนผมนะครับ ให้ปรับฟันเป็น ศูนย์จุดห้า ปรับขึ้นนะครับ ทีนี้ปรับขึ้นให้สุด แล้วก็สะบัดตีนผมขึ้นไปเชื่อมนะครับ ไม่ต้องไปถึงจุดที่เราปรับฟัน ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้ต่ำลงมาอีกนะครับสะบัดเชื่อมขึ้นไปสะบัดเชื่อมไปแบบนี้นะครับทำแบบนี้รอบศีรษะ ปัตเตอร์เลียนนะครับ ให้เอียงเข้าแบบนี้ครับ เราจะไม่เข้าเต็มหน้าฟันนะครับ เราจะเอียงให้กินครึ่งหนึ่งของหน้าฟันเห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับ เราจะปรับฟันลงให้สุดเลยนะครับ และก็สะบัดเชื่อมกับหวีใหญ่ที่เราขึ้นทรงนะครับในการสะบัดขึ้นไป แบบนี้ครับตีนผมแล้วก็ปรับฟันนะครับ ให้สุดให้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็สะบัดขึ้นไปเชื่อมนะครับ ไม่ต้องไปถึงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงที่เราปรับฟันเมื่อกี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้ายังเป็นขอบนะครับ ให้ใช้เบอร์หนึ่งปรับฟันเชื่อมนะครับ ให้ลบขอบ แล้วขอบตรงนี้จะหายนะครับ ขั้นตอนต่อมาช่างศรก็จะทำการกันขอบนะครับ กันขอบให้คม กันขอบให้โค้งนะครับ ค่อยๆวางปัตเตอร์เลียนลงนะครับ โดยใช้ปลายนิ้วชี้ของเรานะครับ ในการสัมผัสกับลูกค้านะครับ โดยการประคองไม่ให้ปัตเตอร์เลียนเรานะครับ ไม่ให้มือเราสั่นนะครับ ใช้นิ้วชี้ประคองกับศีรษะของลูกค้า มือหนึ่งก็จับศีรษะไว้นะครับ ค่อยๆกัน ค่อยๆวาดลง ต้องการให้จรโค้งนะครับ หรือต้องการให้จรเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับจินตนาการของช่างนะครับอ่าค่อยๆกันไป ค่อยๆวาดให้โค้งนะครับ ถ้าอยากให้คมนะครับ ก็กันขึ้นกินเนื้อผมเล็กน้อยนะครับ ถ้าอยากให้เป็นธรรมชาตินะครับ ก็กันนะครับ ตามตีนผมได้เลย ส่วนด้านหน้านะครับ ช่างศรจะทำการจิกตรงกลางก่อนให้เป็นไกด์ไลน์นะครับ แล้วค่อยไล่มา ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าเราชำนาญแล้วนะครับ เราจะขึ้นซ้ายหรือขวาก่อน หรือตรงกลางก่อนก็ได้นะครับ แต่จะให้ง่ายนะครับให้ขึ้นตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อเป็นเกณฑ์ก่อน ทุกครั้งที่เรากันนะครับ ข้างหน้าให้เราส่องกระจก ดูก่อนว่า ตีนผมลูกค้าสูงไหมต่ำไหมนะครับ เราจะได้ประเมินหน้างานของเราได้ ว่าสมควรที่จะกันเข้าไปลึกไหมนะครับ บางบางคนนะครับ ลูกค้าเส้นผมนะครับ ตีนผมสูง เราไม่ได้มองกระจกเรากันเข้าไปเลย นะครับ มองดูอีกทีหน้าผากเถิกนะครับ สูงเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ช่างศรขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ